ทั้งราศีกันทั้งลัคนากันนะครับมีโอกาสได้ร่วมหุ้นหรือได้ทำอะไรร่วมกับแฟนร่วมกับคนรักหรือมีหุ้นส่วนเข้ามานะครับถ้าเราจัดการตัดสินใจวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จให้เรียบร้อย ก่อนที่พายุจะเข้านะครับ สามารถเดินฝ่าอุปสรรคปัญหา ในช่วงที่พระเสาร์โคจรเข้ามาเล็งดวงชะตามีปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะครับดวงดาวทั้งสี่ดวงในช่วงกลางเดือนทยอยโยกย้ายครับมีโอกาสที่ดีนะครับถ้าชาวกันตัดสินใจด้วยความถูกต้องเด็ดเดี่ยวจะเจอศัตรูเจออุปสรรคหรือเจอปัญหา ชาวกันบางคนนะครับจะมีโอกาสที่มีคนมาชักชวนทำธุรกิจทำการงานเพิ่มต้องบอกอย่างนี้นะครับเรื่องความรักนะในช่วงที่พระเสาร์จะเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีกันทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบอย่าปล่อยดินพอกหางหมูอย่าซุกปัญหาไว้ใต้พรมมีอะไรควรทำให้รีบทำในทุกๆมิติในทุกๆด้านของชีวิตนะครับ